สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะมาทำใบงานที่หน้า 3 นะครับใบงานที่ 4.2 เรื่องพื้นที่ผิวของพีระมิดและการนำไปใช้คำชี้แจงจงนำความรู้เกี่ยวกับพื้นที่ผิวไปใช้ในการแก้ปัญหา ข้อที่ 2 นะครับพีระมิดทาด้วยไม้อันหนึ่งมีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวด้านละ6เซนติเมตรและพีระมิดสูง4เซนติเมตรนี่คือสูงนะสูง4เซนติเมตรถ้าต้องการทาสีพื้นผิวของพีระมิดนี้บริเวณที่ทาสีมีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรเขาให้มาแล้วนะฐานยาวด้านละเซนติเมตรโอเคป่ะมาเรามาคิดกันเลยพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวเส้นรอบรูปคูณสูงเอียงถูกไหมเราต้องหาสูงเอียงก่อนเขายังไม่ได้ให้ความสูงเอียงมานะให้แค่ความสูงโอเควิธีการหานะครับเราก็ต้องเขียนสูงก็คือ h เป็น4ฐานเป็นเท่าไหร่ครับฐานก็จะเป็นครึ่งหนึ่งพอดีนี่ครึ่งหนึ่งของอันนี้ก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ6จะเป็น3นะแล้วก็สูตรพีทาโกรัสก็คือ c กำลัง2เท่ากับ a กำลัง2บวก b กำลัง2ใช่ไหมแต่เราจะไม่คำนวณเราจำทฤษฎีบทก็คือ3 4 5ใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสโอเคไหมเราจะได้สูงเอียงเป็น5นะก็คือเขียน1ส่วน2คูณกับเราก็จะได้เป็นความยาวเส้นรอบรูปใช่ไหมความยาวเส้นรอบรูปก็คือสี่เหลี่ยมด้านเท่าก็เป็น6บวก6บวก6บวก6เป็น6คูณ4ถูกไหมครับก็จะได้เป็น24ตารางเซนติเมตรพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณกับความยาวเส้นรอบรูปก็คือ24คูณกับสูงเอียงเป็น5นะครับนี่ที่เราได้มา5ในส่วนนี้5เป็นอะไรเซนติเมตรนะจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ24ส่วน2คูณกับ5ตัดได้ไหมครับ24ส่วน2เป็น12 12คูณ5เป็น60 12 5 60หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรต่อไปข้อที่3นะครับพีระมิดฐานห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่าซึ่งมีฐานยาวด้านละ8เซนติเมตรในส่วนนี้นะครับฐานยาวด้านละ8เซนติเมตรมีกี่ด้านครับมี5ด้านนะและมีพื้นที่ผิวข้าง120ตารางเซนติเมตรก็คือในส่วนนี้พื้นที่ผิวข้าง120ตารางเซนติเมตรจะมีส่วนสูงเอียงยาวเท่าไหร่เขาให้หานะส่วนสูงเอียงก็คือ สูตรพื้นที่ผิวข้างของพีระมิด เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวเส้นรอบรูปคูณสูงเอียงเขาให้อะไรมาบ้าง พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดให้มาแล้วนะ เป็น 120 ใช่ไหมครับ เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความยาวเส้นรอบรูปก็คือ เขาให้มา 8 ใช่ไหม 8 คูณเท่าไหร่ครับ 8 คูณ 5 คูณกับสูงเอียงสิ่งที่เขาต้องการหา เราจะได้เป็น 120 คูณกับ 2 ส่วนด้วย 40 ตัดได้ไหม 120 หาร 40 เป็นเท่าไหร่ เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 ตอบ 6 เซนติเมตร ความสูงเอียงเป็น 6 เซนติเมตรนะ ต่อไปข้อที่ 4 จงหาความสูงเอียงของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ผิวเท่ากับ 125 ตารางหน่วย และฐานยาวด้านละ 5 หน่วย โอเค เราจะมาคิดเลย เขาให้ฐานมาแล้วยาวด้านละ 5 หน่วยนะ แล้วก็พื้นที่ผิวข้างที่ครูระบายสีเหลืองเนี่ย จะเป็น 125 ตารางหน่วย มาคำนวณเลย พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดเท่ากับอะไรครับ เศษ1ส่วน2เศษ1ส่วน2คูณกับความยาวเส้นรอบรูปก็คือ 5 คูณ 4 ถูกไหมครับ แล้วก็คูณสูงเอียง เราจะได้เป็น 20 ส่วน 2 ถูกไหม พื้นที่ผิวข้างผิวของต่อไปเราใช้สูตรพื้นที่ผิวนะ พื้นที่ผิวของพีระมิดเท่ากับพื้นที่ฐานบวกพื้นที่ผิวข้าง เราจะได้เป็นพื้นที่ฐานก็คือ 5 คูณ 5 ถูกไหมครับ บวกกับพื้นที่ผิวข้างก็คือเป็น 20 ส่วน 2 เราก็จะได้อะไร พื้นที่ผิวของพีระมิดเขาให้มาแล้วนะ 125 ตารางหน่วย เราเขียน 125 5 คูณ 5 เป็นเท่าไหร่ครับ 25 ย้ายไปฝั่งซ้ายเป็นลบนะ ลบ 25 โอเคไหม แล้ว 20 ส่วน 2 ตัดกันได้ไหม 20 หาร 2 เป็นเท่าไหร่ เป็น 10เราก็ได้ 10 คูณกับสูงเอียงอยู่ใช่ไหม 10 คูณกับสูงเอียงอยู่ ย้าย 10 จากคูณย้ายไปหาร มาเขียน 10 ตรงนี้ เป็นหารนะ เราเท่ากับสูงเอียง โอ้สลับข้างนิดหน่อย สูงเอียงมาฝั่งนี้ อันนี้เป็นอันนี้ โอเค สูงเอียงเท่ากับ 125 ลบ 25 ส่วน 10 เราจะได้เป็นอะไร 125 ลบ 25 เหลือเท่าไหร่ เหลือ 100 ใช่ไหมอันนี้เหลือ 100 100 ส่วน 10 เป็นเท่าไหร่ครับ ตัดกันเป็น 10 ตอบสูงเอียงเท่ากับ 10 หน่วยนะครับ